เล่าอดีตหนึ่งนาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ เกมตลับเฟมิคอมมันคือเครื่องเกมที่ผลิตมาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น และมาโด่งดังในประเทศไทยในช่วงยุค เก้าสิบ ในยุคนั้นนะครับมันคือของที่เป็น rare item ที่ใครเนี่ยมีไว้ติดบ้านน่ะคนนั้นคือฮีโร่เลยครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับบ้านหลังไหนมีเครื่องเกมตลับบ้านนั้นเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์บัญชาการทันทีครับ เพื่อนๆนะครับจะรวมตัวกันเป็นกองทัพมุงหน้าจอทีวีแบบจอแก้วเครื่องใหญ่ๆ ล้อมวงดูเพื่อนที่ได้เล่นก่อน รออย่างใจจดใจจ่อ มันคือความสนุกที่บริสุทธิ์ที่สุดเลยครับ เพราะในยุคนั้นนะครับเราไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ความสุขทั้งหมดนะครับคือการได้จับจอยเกมเล่นครับ เกมฮิตที่ติดลมบนน่ะแน่นอนเลยนะครับว่าต้องมีซูเปอร์มาริโอบอสที่วิ่งกระโดดเก็บเห็ด เกม Soccer เป็นเกมฟุตบอลยุคแรก ๆ เลยครับ เกมเทนนิสที่มาริโอเนี่ยเป็นกรรมการ เกมคอนท่าที่ต้องกดสูตร สามสิบ ตัว เกมรถถังที่ต้องปกป้องฐานทัพของตัวเองไว้ไม่ให้ศัตรูยิง เกมตะลุยอวกาศ เกมยิงศัตรูที่มาเป็นฝูงๆ และก็เกมยิงเป็ดที่เราต้องใช้ปืนแสงเนี่ยยิงไปที่จอครับ ความคลั่งไคล้นี้นะครับทำให้เกิดร้านเกมตลับเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับ แต่ความสนุกเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เมื่อไหร่ที่หน้าจอขึ้นอาการตลับไม่อ่านเนี่ยจอมันจะกระพริบเป็นสีเพี้ยนๆครับ ทุกคนเนี่ยจะเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือจะดึงตลับออกมาแล้วก็เป่า หรือบางครั้งนะครับถึงขั้นเลียแผงวงจรทองแดงเลยครับ แต่ก็น่าอัศจรรย์นะครับ มันเรียกชีวิตให้เกมกลับมาเล่นได้อีกครั้ง แต่แล้วนะครับโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อยักษ์ใหญ่อย่างโซนี่นะครับได้เปิดตัว PlayStation วัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่น มันเข้ามาพร้อมกับมิติใหม่ของภาพและเสียง มันคือการประกาศจบยุคทองของเกมตลับโดยสมบูรณ์แบบเลยครับ เกมหนึ่งที่ดังถล่มทลายจนกลายเป็นมหาอำนาจแห่งร้านเกมนั่นก็คือ Winning Eleven สาม ครับ ทั้งร้านนะครับแทบจะเล่นเกมนี้เกมเดียวเลยครับ ในยุคนั้นเราจะเห็นนักเรียนหลาย ๆ คนวิ่งสุดชีวิตหลังเลิกเรียนเนี่ยเพื่อจะไปจองเครื่องในร้านเกมครับ ตอนนั้นนะครับราคาต่อชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท ใครมาช้านะครับก็ต้องน้ำลายไหลนั่งดูเพื่อนเล่น และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งความทรงจำของยุค เก้าสิบ ที่บันทึกไว้ในใจของทุกคนครับ แล้วคุณนะครับเคยเล่นเกมตลับไหมครับ มาคอมเมนต์บอกไว้นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย My Mint พูดแล้วหอม กดติดตามไว้นะครับ ผมลงคลิปใหม่ทุกวัน สองทุ่มครับ